สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ และพอดแคสต์เมื่อฉันเป็นพระป่า วันนี้ก็จะมาอ่านดวงให้ฟังนะครับ ว่าแต่ละราศีในช่วงวันที่ 15 มีนาถึง 15 เมษายน 2568 นี้จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นอะไรบ้างนะครับ ก่อนจะไปตรงนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะ ขอประชาสัมพันธ์เรื่องยันโชคดีมีมาไม่ขาดสาย ท่านที่ไม่สนใจอยู่แล้ว ข้ามไปเลยครับ ไปฟังแต่ละราศีได้ แต่ท่านที่โชคสะดุดนะครับ ฟังดูสักนิดนะครับ ยันโชคดีมีมาไม่ขาดสายเนี่ยของอาจารย์เกียรติ เป็นยันที่ทำให้ท่านบูชาพระเคราะห์วันเกิด ได้ครบนะครับ ทุกคนจะรู้ว่าพระเคราะห์วันเกิด ท่านเกิดวันพุธก็บูชาพระเคราะห์พุธ เกิดวันอาทิตย์ก็บูชาพระเคราะห์อาทิตย์นะครับ แต่ท่านไม่รู้ว่ายังมีพระเคราะห์อีก2ดวงอยู่ข้างหลังนะครับ คอยประคับประคองพยุงชีวิตท่าน แต่ท่านไม่รู้นะครับ แล้วก็โหราจารย์ทั้งหลายก็ไม่ค่อยบอกกันด้วย สอบถามบางคนก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะครับ ด้วยยันตัวนี้นะครับ อาจารย์เกียรติได้นำพระเคราะห์อีก2ดวงที่อยู่เบื้องหลังให้ออกมาอยู่ข้างหน้านะครับทำให้ท่านบูชาได้ครบถ้วน เขาก็จะปฏิบัติหน้าที่ได้ครบถ้วน ท่านก็จะมีโชคดีมีมาไม่ขาดสายเลย รับประกัน เอาละครับ ท่านที่สนใจติดต่อทางไลน์นะครับไลน์ของอาจารย์เกียรติก็โฮโรไพเวท ตามที่หน้าช่องเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ ชาวราศีมิถุนนะครับ ช่วง 15 มีนาถึง 15 เมษายนนี้นะครับ วาสนาดีจะได้เดินทางนะครับ เพื่อเซ็นสัญญา อาจจะเป็นตัวแทนของบริษัทไปเซ็นสัญญานะครับ หรือตัวท่านเอง ต้องไปเซ็นสัญญาได้งานใหม่ มีมูลค่ามาก คือเงินเดือนดีขึ้น รายรับมากขึ้น เป็นการเซ็นสัญญากับต่างประเทศนะครับ ด้านการเงินครับ ท่านจะได้เงินจากการงานมากกว่าที่ท่านคิดเอาไว้ ผลงานที่ท่านไปติดต่อไว้เจรจาไว้ ตกลงเรื่องงานใหม่กันไว้ เมื่อเอาเข้าจริงๆ ปรากฏว่า เงินมันรายได้มันมากกว่าที่ท่านคิดเอาไว้นะครับ ต่อไปเรื่องความรักนะครับ ท่านก็จะได้ไปต่างประเทศกับคนรัก ช่วงนี้มีความสุขนะครับ เพราะว่าท่านจะไปเซ็นสัญญานี่ จะไปได้งานใหม่นี่ ท่านก็พาคนรักพกไปด้วย ก็มีความสุขมาก แต่มีรายจ่ายมากครับ ด้านการงาน ท่านที่เกิดราศีมิถุนเนี่ย มีดวงช่วงนี้จะได้ทำงานแต่ต่างชาติ หรือจะได้รับการสนับสนุนจากต่างชาติ หรือได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เป็นอย่างดี ท่านจะเจริญดีในด้านการงานครับ สวัสดี